หน่อยครับน้ำตัวเลยน้ำตัว
สวัสดีครับผม F สิบหกครับ
ค่ายเออค่ายอะไร
ค่ายบูมการเกษตรครับ
อ่าไฟนี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาสองเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ครับ
อ่าค่ายนี้อยู่ที่ไหนอยู่จังหวัดอะไร
จังหวัดตากครับ
อยู่ที่จังหวัดตากเลยและอยู่นั่นมีใครไปเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วมั่ง
มีหัวหน้าค่ายครับ
แล้วก็พี่ๆเพื่อนในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
สิบเอ็ดครับ
สูงเท่าไหร่เนี่ย
สูงร้อยสามสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆกี่กิโลครับ
ประมาณสามสิบสอง
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยสไตล์
เออเป็นมวยสไตล์อะไร
บุกครับ
มวยอะไรนะ
บุกฝีมือ
อืมแล้ววันนี้เลยต้องมาเจอใครเนี่ยเพชรมรกต
ครับ
เคยต่อยเขาไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยเหรอแล้วเราได้รู้ไหมเขามวยแบบไหนสไตล์ไหนดูไหมศึกษายัง
ครับ ไม่
ยังไม่ได้ดูเลยแล้วเดี๋ยวตอนเย็นต่อยกับเขา
ครับ
วางเกมยังไงวางเกมวางแผนไงดี ยึด
ดูดูเชิงยกที่หนึ่ง
อ๋อยกหนึ่งยกสองดูเชิงก่อน
ครับ
และสามสี่ก็ว่าตามสไตล์เราเลย
ครับ
อ่าล่าสุดเราต่อยที่ไหนมาครับ
ล่าสุดต่อย
ก่อนจะมาเนี่ยต่อยที่ไหนมา
ต่อยพิษณุโลก
เป็นไงมั่งชนะหรือแพ้
ชนะครับ
อ๋อชนะด้วยวันนั้นชั่งต่อยหรือปล่อยต่อย
ปล่อย
อ๋อปล่อยต่อยแต่วันนี้มาชั่งต่อยเนาะ
ครับ
วันนี้ต่อยที่เวทอะไรสามสิบเอ็ดกิโล
ครับ
เมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไงเกินอยู่หนึ่งจุดหนึ่งจุดหกเลยเนาะ
ครับ
เดี๋ยวก็มาวิ่งตอนเช้าเอายืดเส้นยืดสายซะหน่อยเนาะร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับค่ายเนาะ
ครับ
ไฟนี้ได้คุมมากี่กิโลคุมมาไหมหรือปล่อยเลย
อืม ไม่ได้คุม
ปล่อยเลยเนาะต่อยมวยไทยมากี่ไฟแล้วทั้งหมดเลย
สี่สิบเก้า
อ่าคนจังหวัด
ตากครับ
คนจังหวัดตากเอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย ฝากเชียร์
ฝากเป็นกำลังใจให้กับ E สิบหกด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะ
ครับ
อ่ะขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ